สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องก็ตอนทับเขาสูวสองของคูคิวอีกเซนเกเซนเดิมเนาะก็คือพ่อแม่พี่น้องหูน้ากันแน่นแหละลุ้นน้ำทาน้าท่วมมพี่น้องไอเนาะบานคูคิวกัเป็นอีกบานหนึ่งที่ได้ครับพ้นกระทบไลายทานกันนะจะได้เบิรงคลิปของคูคิวที่โพสต์ไปทรงสามเหมือก่อนทรงสามสี่หาคลิปพี่น้องแล้วก็คูคิวกับวมมีโอกาสไดเเขาไปตอบคอมเมนต์เพราะว่าอยู่บานคูคิวหัน ณทุกมือนี่ยผมมีไฟฟ้าเด้พี่น้องเด้ผมมีอินเทอร์เน็ตพี่น้องตอนนี้กําลังจะเดินทางเขาตัวแข้งอีกเทือน,นึงก็คือจะไปศาไฟโทรศัพท์จะไปศาสตรเอ่อเพิงอันไฟซ้ายไปกีดยางพาราพี่น้องมันนี้หลังจากที่ไปกีดยางพารามาล้วก็หีบเดินทางเขาเมืองนะ้พี่น้องเนาะก็คุคิวก็เลยเชื่อกาสนี่อ่าไปเบิ้งเอ๋ยคำพี่น้องเนาะมันนี่ก็คือ บ่มียังไปต่อไอ้คำแต่ว่าอยากไปเยี่ยมยามถ้ำเขาไอ้คำเพราะว่าน่าจะมีเอฟซีลายๆคนไล่ไล่ทานคิดออกว่าเฮือนไอ้คำยูติดกับซ้ายน้ำทาน้ำทาตัวที่มันนองทวมบานทุ่มเมืองอนะไรพี่น้องเนาะแล้วก็น่าจะมีไล่ไล่ทานคิดหอดไอ้คำว่าเออเอ้คำเป็นจังไดในช่วงที่น้ำทวมกร,วกระวนกระวายนะพี่น้องไอ้คำ เป็นจังใดใดครับฝนกระทบบอเนาะคูคิวสีพาพ่อแม่พี่นบบ้นอ,อ,นองไปเยี่ยมยามไอ้คำผอมๆกันเลยเนาะเพราะว่าบา้บานไอ้คำเพือนไอ้คำยู่ระวงังทางที่จะไปแข้งในลายพี่น้องตอนนี้ก็คือฝ่าแดดแล้วเนาะพี่น้องเนาะฝ่าแดดแล้วแต่ว่ายังมีฝนอยู่ทุกมืก่นก็ยังมีฝนอยู่แต่ว่าฝนบนนักเนาะพี่น้องเนาะนี่นี่คือเส้นทางที่มันเจือลงไปหน้าคูคิวกับเที่ยงหน้าถั่วมืดพี่น้องเนาะ นี่เสาไฟฟ้าสายไฟฟ้ายุ่ลุมพี่เด้อพี่น้องเด้อเนาะยังโดนสีไใ้ไตไฟบนนี้กับบนที่มันเจินไปบ่ได้รถเขาจอมาแปลงพอทางไปได้ทเที่ยวไปทเที่ยวมาในก้อนแก่ใครหน่อยหนึ่งเนาะพอให้ประชาชนไปมาหาสู่กันได้ก็เพราะมาณน้พี่น้องเนาะนี่เนาะพี่น้องเฮียไอคําไอคําเพิ่นกับยุนนี่พอดีเลยสบายดีไอคัม สบายดีกันเนาสบายดีโอ้นุ่งเสือกันนี่นุ่งินอดเฮ้ยนุ่งเสือมันเป็นระเบียบเหี่ยวหอยโอ้เอฟซีเพิ่นขินหอดอยู่เป็นจังไรจับสบายดีอยู่อ่啊สบายอันนี้ยาคันเซ้นเมียยาคันเซ้นเป็นยังงั้นขมอเจ็บเจ,จ็บเซ้นเออจังน้อยไปแขลงเสือมาให้<ม>ขอยจะขึ้นไปแขลงนี่ อันนั้นอัน F C, เอฟซีเพิ่นลคินฮอดช่วงนำทัวมนี่เป็นยังไงเขานอนบันรับนี่จัดนอนรับเลยนอนบันรับเออ้องเงีมพังยิียเสียงนำก็จะลุก,ก,กนำนำมาหอดไน,น,นี่นำมาหอดบวยอันไหนมันมาหอดชุกน่ท้่ทยนมาอดบยางพาราเนี่ยเอยอ,อโอ้ผมว่านำขึ้นพอนีเพราะว่านำไลยุ่ผุ่นเนาะทุกคนเนาะนี่นน นำขึ้นมาหอดพีเอ้ยคำไาอา่คำนอนบ,บอลับผูกคอยกับนอนบ,บนลับคือกันผูกคอยยุบานกูปะ<อ>นำท้วมเจ้ามาแคว้มาเงืัออืมดีอืออ่น่องดี่ีเออนำท้วมน่องเขาจะให้น,น่อแต่ว่าเฮ้่ไอคำเธอนำบุทท้วมเนาะท้วมเปียกหลังเธอนี่เปียกฝนตก แต่ว่านำนำท่าหันบททวมนอดีแล้วนำบททวมอู้คอยเบื้องยุ้แขวงหันป้าทวนนำทวมเฮือนเขานำทวมกลางเขาไล่มดเครื่องคลองรถชัดเลี่ยงไลมานำนำ,นำมดงวัวควายกับไลเนี่ยค่ะเจ้าโชคดีแล้วโอ้ตัวน้องไปจงอากินิยตก็เอ็ดหนะอวะะ่าภาษาลาว ลอยดึงมาแต่ไม่เอาอยู่เลยเออบอลจะอยู่สูงหนึ่งหนำบ่บห,ห,ห,อหอดโศกดีเนาะถ้าสมมติว่านหนำหนำมาหอดเฮือนไอ้คำไอ้คำให้ใจใดให้โอ้ให้ห <c oughs> นำหนำมาหอดหายเลยให้โอ้อันหนำหอดโอ้แต่วันได้เครื่องโอ้ได้เครื่องหนำสิถวมนาะแต่ก็โศกดีที่หนำบ่อหอดเนาะเพราะว่าขั้นราบ้านใช้เรื่องรวยซ่วมท่วม ขันร oh. <l Jean Rabbit bulun> ัฐบาลเอาันเครื่องมาให้เจ้ามันชิดทวมก็ทวมอดเอาไอ้คำไปไม่มีไ่มีเครื่องใส่ตู้ในไอ้คำเจ้ายังโศกดีแล้วที่มีผาห่มผ่าเสื้อเนี่ยคนยุ้ยวแข้งแล้วก็คนยุ่ย้อยเลือดคนยุบันอยเขาเจ้าจมหนำมดแบบผาเสื้อเสื้อสงจมํนำมดบุ้มมีอันจีนุ่งเลยเขากับบุ้มมีกินเขาลำบากก็เจ้าลาย เจ้ามันสูงดีสุดละนำบทถวมเนี่คอยก็คิดหอดเป็นหวัวงเจ้าโอ้อี้ยานนำถวมเจ้าแต่ว่ามาเบื้งเจ้าก็มาเบื้งบบไา้ทางกับคัดโอ้สูงดีเนไอ้คำเนาะจังเว้นเขานั่ง,บงเบื้งดีเือตุ้ดซ้มในรอดน้นล่าหนวะ <laughs> ฉันเจา้าเจ้าคือบนนี้ขึ้นมาด้วยคุณเพอาบนนี้แลยขันเอามาทางนี้มาทางนี้ออาไปขึ้นสมมติว่ามันมาไล่เราเจ้าขึ้น,มมนบ,บนบนทั้นรู้นจะเหตุใดทางกบดันขึ้นขันมาดูนี่้ก็จะไม่ซ้ำนี้โอ้ <laughs> เออหอดซ้ำมันกา,า,า,นา<อ>รแข่งหันเนาะเพราะว่าเฮอนเจ้าก็สูงเนาะ แสดงว่ลารุ่นธรทานนี่เจ้าสูงดีก็ม,ม,กม,มู้ได้นำบทหวมเนี่ยไอพี่ไก่พี่ก้อนเนี่ยท่วมนี่ทันทางรถมีจะนำมีตุกองระยังกองระไม,ไม่ไม่เออไม่เสียดไม่ดิเขาไปลากนำซาซาสะพูรถล,ลึกลงหลัว เขาอยู่จังที่อ๋อดีแล้วปีนี้นี่ไอ้คำโศกดีแล้วเจ้าสุกดีก็มูแล้วเฮือนเจ้ายังยูเฮือนบางคนก็ล่มบางคนก็ถือนำพัดบางคนก็ดินถล่มใสโอ้ข่อยไปแข้งมือนั่นนี่เห็นเห็นดินถล่มบกกลายดีแต่เฮือนเจ้าดินกับโบถล่มเนาะเจ้ากินเขาแล้วกินหรือกินเนี่ยกินเนาะ พนเนาะเขาซานคอยมาหายยังดียังเอ่ยยังก็ดีล้วกระเจดีบ่ดีสาวจักบอก้ึบึงเอากระเจมาหายเสียตลอดน้องพี่น้องไอคำพ่นหูเก็บฟืนเก็บไม้มาดังฟืนน้องไฟตักนำไว้เนาะตักนำไ้กินแล้วก็มีคุมียังก็น่าจะเป็นพี่น้องที่เพิ่นเที่ยวทางเอามาหายพี่น้อง มีคุมาใบโต้งนำฝนกัปกติผาคล้องไอคำนี่แหละพี่น้องเนาะมันนี้เฮามากก็คือโดยความเป็นห่วงไอคำแล้วก็คิดว่าเอฟซีกันนาจะเป็นห่วงไอคำํำเรื่องนำท่วมนี่นาะพี่น้องเนาะกัคูคิวกับบเห็นดอกกันพอไม่พี่นอ้องเพิ่นคอมเมนต์พว่าบดไ้เขาไปบ่มีอินเทอร์เน็ตพี่น้องเลยเนาะต้องขอโทษหลยๆทานใดที่เป็นห่วงที่ทักมาที่แซดมากก็โอ้ดีอกดีใจ แต่ว่าหากบุษันมีโอกาสได้ตอบเด้อนเนาะจะในเอาขอบใจอะไรไปค่ำเห็นอยังเออเจ้าสดกระเจนเนี่ไม่เห็นกระยาแล้วไม่เห็นกระยาแล้ว มันจะไล่ไปดีเนาะพี่น้องเนาะนำเรานำมนหาหอดพี่อย่างนังนึงสิอหอดเทือนแล้วสินก็โอเคคอยจิ้มมือแข้งแล้วเดี๋ยวสิยากันเช่นมาใหา้เนะอยากันเช่นไหมนะ <c ười> โอเคเราพบกันไหมเนาะคอยมือแข้งคอยกับมือสากโทรศัพท์มือสากเพิ่มก่อนบ่มีไฟซ้ายไต่ไปปาดยางพาราโอ้กัป้าป้ซทายเนี่ย โอ้ยนไอ้่อยอกนันไฟฟ้าเนี่เนาะแต่กมีไฟ้ายอะ,อะยเดี๋ยวคอยีอไฟ้ายอันสายทานมาให้ท่านนะเคบจัอันี้อย่เลเฮ้ยจะเอาจไหอจะกบดตมันก็ตาอันเพิงนี่เพ,พิง,เพงจะมีบ้านสาเนาะอยู่บ้านเนาไฟฟ้าบ้านดูเนี๋ยันไฟไฟฟา้ามาเราคอยซื้อมาให้เนาะสั่เนาะโอเคโอเคสนันเอ อันบายบายพี่น้องเนี่ยนะบายบายเอ้ยอันอันเอ่ยคำก็เออกคำสบายดีว่าจะเหนียวเอกคำสบายดีนำนำบททวนนำบททวมเฮือนนะจู้สบายแล้วสบายสะดวกอ่าโอเคโอเคบายบายจ้ะสิบายบายโอเคพี่น้องเดินทางต่อเอกคำสบายดีนำบททวมเดี๋ยวเขาตัวเมืองก่อน สิยอดกันเซนให้คำก็ใส่ก่อนโอเคพี่น้องเราพบกันเนาะขอให้ทุกคนสุขดีมีสุขสุขดีมีใส่ได้อพี่น้องสบายดีไม่ใช่ไอ้คำของต่อนมือเมื่ออุ่นอุ่นเด็กยวก็ก็ไม่เว้นไป้ายแน่มียังไนี่บ่ลูบลูบบลูบจับไข้บ้างมียังอู้คือ

มึงก็้องเตะกบ่พอใจมึงก็้องเมลเตอร์เลยหรอเออเครื่งนึงเว็ดมาซ้ยอือเครื่องหนึ่งคอยเอาเครื่งนึงเอาไปซื้อไปซายเออเขาบ่เอกที่คอยมีเหร่เงินซื้อไปซายเดี๋ยวคอยซื้อมาให้อันนี้เจ้าอันนี้เจ้าเก็บไว้เดี๋ยวคอยกลับมาระคอยคอยมาไปเอาเนอะเจ้าเก็บไว้ก่อนเนะก้ะกันเก้ะปรยอมมาใส่ทองโอเคโอเคขอบใจอะไรเนอะของอุล่ายากอันนี้มันต้องประยุทโอเคโอเคขอบใจลายๆเป็นทธ์ใส่ทองให้ ทงมือหิน